จะมีความสุขทางกาย ท่านจะมีปีกบินได้มีเครื่องบินขี่ เหมือนกับมหาเศรษฐีโฮเวิร์ดฮิล แต่จิตใจของท่านไม่สงบ มันเป็นพรให้แก่ท่านไม่ได้ นรกจะเกิดขึ้นในจิตในใจในโลกนี้ทุกขณะ ถ้าจิตใจไม่สงบคิดดูให้ดีๆเถิด สิ่งที่ประเสริฐที่สุดเป็นพรที่น่าปรารถนาคือความสงบ ทำยังไงทำอย่างไรเราจึงจะสงบ ทุกวันนี้เราวิ่งว่อนเราทะเยอทะยานไป เพื่อให้เกิดความสงบ เวลาเราหิวข้าวขึ้นมา มันก็ปั่นป่วน เมื่อเรากินข้าวอิ่มเข้าไปมันก็สงบไป เมื่อเราเกิดความปรารถนาเร่าร้อนอะไรขึ้นมาเราสนองตอบสิ่งเหล่านั้นได้ไปมันก็สงบ สงบไปนั้นถือว่ามีความสุขแต่สงบไปชั่วคราวเท่านั้นเอง แต่เสร็จแล้วมันก็ปรารถนามันก็เร่าร้อนขึ้นมาเอง เมื่อจิตใจเร่าร้อนมืดมนกระวนกระวายไม่มีทางแก้ไข โรคประสาทเกิดขึ้นโรคทางจิตเกิดขึ้นฆ่าตัวตายผูกคอตายกินยาตาย เศรษฐีที่ร่ำรวย เอาน้ำกรดรดหน้ากันสาดหน้ากันเพราะไม่ทำให้ใจของกันและกันมันสงบ เพราะเหตุนั้น พรที่ประเสริฐที่สุดก็คือความสงบแห่งจิตใจ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ชีวิตังอัตตภาโวจะสุขทุกขาจะเกวรา เอกจิตตสมายุตตาละหุโสวัตติคโน ชีวิตความเป็นอยู่อัตภาพพร้อมทั้งความสุขความทุกข์ทั้งมวล ล้วนแต่อยู่ในจิตดวงเดียวอันนี้ จุราสีติสสหัสสานิกัปปังติท่านติเยมารู เทวดาเหล่าใดจะมีอายุยืนยาวถึง แปดหมื่นสี่พัน กัปก็ตาม นะเตวะเตปิติถันติ ทะวีหิจิตเตหิสัมมาหิตา เขาก็เป็นอยู่ด้วยจิตดวงเดียวอันนี้ ไม่ใช่มีจิตถึงสองดวง เพราะฉะนั้นจิตดวงเดียวอันนี้นำมาซึ่งความสุขความทุกข์ความเร่าร้อนทั้งหลายทั้งปวง เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้จงจัดการกับจิตกับใจของเรา ให้มันมีความสุขให้มันมีความสงบความสุขนั้นจะเกิดขึ้นได้จากความสงบ ทีนี้ทำยังไงจิตใจจึงสงบจิตใจจึงจะพบความสุข เราเกิดมาในโลกนี้เราปรารถนาอะไร ลองถามใจตนเองดู พอเราแก่เข้าแก่เข้าเราจะรู้จัก อายุมากเข้ายิ่งจะรู้จักว่าสิ่งที่เราปรารถนาดิ้นรนยื้อแย่งแสวงหาทรัพย์ยศไมตรีจิตมิตรภาพลูกหลานทั้งปวง พอแก่พอเฒ่าเข้ามาแล้วรู้ว่าสิ่งเหล่านั้น ไม่ได้ช่วยให้เรามีความสุขที่แท้จริง ไม่กี่วันเราจะโบกมืออำลาญาติมิตรดวงอาทิตย์ทั้งลูกทั้งหลานทั้งคนรักทั้งคนชัง ตายจากกันไป มีเงินคำทั่วทั้งแผ่นดินไม่สามารถซื้อเอาไว้ได้ ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองช่วยหายใจให้ไม่ได้ แม้หมอจะเปลี่ยนหัวใจให้มันก็ถึงเวลาจะต้องตายจากไป เพราะเหตุนั้น สิ่งที่เราปรารถนาจริงๆคืออะไร ความสุขที่แท้จริงนั้นมันอยู่ตรงไหน มันอยู่ที่ความสงบ ความสงบอยู่ตรงไหนอยู่ที่จิตใจ ทำอย่างไรจะทำความสงบให้เกิดขึ้นได้ในจิตใจ เราได้ทำประโยชน์ตนก็ทำมาแล้ว ประโยชน์อะไรที่มันจะทำให้มีความสุขได้ พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่า อัตตัตถังวาปรัตถังวาอุปยัตถังวา ประโยชน์ตนก็ดี ประโยชน์ผู้อื่นก็ดี ประโยชน์ของทั้งตนเองทั้งผู้อื่นก็ดี เมื่อบุคคลมองเห็นอยู่ซึ่งประโยชน์ทั้งสามอย่างนี้ อละเมวะอปมาเทนะสัมปาเทตุง ก็ควรแท้นั้นเทียวที่จะยังประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นประโยชน์สังคม ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท ประโยชน์อันจักได้ประโยชน์ตนที่ล้ำลึกคือความสงบก็ดี อยู่ที่ความไม่ประมาท ประโยชน์ลูกหลานบ้านเมืองประโยชน์สังคมก็อยู่ที่ความไม่ประมาท